เรื่องราวอันน่าประทับใจล่าสุดแห่งวงการฟุตบอลอังกฤษเกิดขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เป็นเรื่องของแฟนบอลทีมเลสเตอร์ซิตี้จิ้งจอกสยาม กับประธานสโมสรชาวไทย คุณต๊อบอัยยวัฒน์ศรีวัฒนประภา จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง ในเกมที่เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านชนะแรนเดอร์สจากเดนมาร์กไป สี่ต่อหนึ่ง ในศึกยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก โดยผู้ใช้ Twitter ที่ชื่อว่า แอท เอส เอ็ม เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ วาย ซึ่งเป็นแฟนบอลของเลสเตอร์ซิตี้ได้โพสต์ภาพและข้อความว่า หลานชายของผมได้มาดูเกมนี้ซึ่งตรงกับวันเกิดของเขาด้วย เขาทำป้ายมาจากบ้านเลยนะ และหวังว่าจะได้เสื้อจากผู้เล่นในทีมสักคน แต่น่าเศร้าที่เขาทำไม่สำเร็จ แต่หลังเกมคุณต๊อบบอสของเราก็มาหาด้วยตัวเอง และพาหลานของผมไปที่ร้านค้าของสโมสรแบบส่วนตัว เพื่อให้เลือกเสื้อตัวหนึ่ง นี่มันสุดยอดของตำนานเลย ขอบคุณคุณต๊อบครับ รายงานระบุเพิ่มว่าเด็กน้อยผู้โชคดีคนดังกล่าวรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากกับการที่เจ้าของสโมสรดูแลตัวเองเป็นพิเศษขนาดนี้ ก่อนที่สุดท้ายจะเลือกเสื้อของผู้รักษาประตูของทีมแคสเปอร์ชไมเคิลเป็นของขวัญวันเกิดให้กับตัวเอง โดยมีคุณต๊อบยืนยิ้มอยู่ไม่ห่าง พร้อมกับทำป้ายทำมือที่เจ้าหนูเอามาจากบ้านไว้ด้วย จนถึงตอนนี้มีแฟนบอลเข้าไปกดไลค์ Twitter ดังกล่าวอย่างมากมาย โดยทุกคนต่างมีความเห็นไปในทางชื่นชมคุณต๊อบว่าสมกับเป็นประธานสโมสรที่ยอดเยี่ยมที่สุดในวงการลูกหนัง และตามรอยผู้เป็นบิดาอย่างเจ้าสัววิชัยศรีวัฒนประภา อดีตประธานสโมสรผู้ล่วงลับ ในการสานต่องานเพื่อสังคมและสโมสรได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเมื่อปีที่แล้ว Sky Sports สื่อชื่อดังของอังกฤษ ได้เผยผลสำรวจความเห็นแฟนๆ ร่วมกับหน่วยงาน YouGov ในหัวข้อใครคือสุดยอดเจ้าของทีมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกยุคปัจจุบัน ซึ่งปรากฏว่าผู้ครองอันดับหนึ่งด้วยคะแนน เก้าสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือคุณอัยยวัฒน์ศรีวัฒนประภาวัย สามสิบหก ปีจากราชอาณาจักรไทยนี่เองครับ